สำหรับพวกเรานะครับที่สนใจการพัฒนาชะตา ผมมี สาม ขั้นมานำเสนอครับ อย่างนี้ครับคือวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่แหละ ตอนเช้าผมอัดวิดีโอหมายเลข ห้าร้อยหกสิบเก้า เราก็รู้สึกว่าเออ เออ มันทำได้นะ อะไรประมาณนั้น พอตอนเย็นเสร็จปุ๊บ ผมก็เจอ สาม ขั้นนี่แหละ ก็มาอัดในวิดีโอนี้นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ อยากให้ลองครับ อยากให้ลอง แนวทางในการลองนะครับ ก็คือสามารถฟังขั้นที่หนึ่ง แล้วหยุดวิดีโอไว้ แล้วไปลองต่อ แต่ที่อยากจะขอร้องก็คือ อ่ะ คืออยากให้บอกต่อแนะนำให้อะแหละ มันไม่ใช่ว่าต้องการยอดไลค์ยอดติดตามหรืออะไรนะครับ อันนั้นก็ต้องการ แต่สำคัญที่สุด คือเมื่อคนเราเนี่ย ไปเจอ ทางที่สามารถพัฒนาชะตาได้ มันเป็นภาพที่แบบ คือเราอยู่ในสังคม แล้วสังคมมีคนที่พัฒนาชะตาได้ดีขึ้นน่ะ มันก็ดี คิดง่ายๆแค่นี้เองนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งผมเรียกว่า ตั้งใจ ตั้งใจจะดีทุกวันให้ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้น แล้วไปต่อเอง มันเหมือนกับ เออ เราอยากเป็นคนดีนะ เราก็ตื่นมา แล้วเราก็คิดว่า เออ เราอยากเป็นคนดีนะ ต่อไปความดีของเราเนี่ย ความอยากเป็นของเราเนี่ย มันจะชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้น แล้วเราก็เลือกไปต่อเอง คำตอบมันจะมาเอง ปัญหาของขั้นที่หนึ่งคือ แค่ไม่ไปลอง ไปลองตั้งใจว่าจะดี ไม่ได้ไปลองให้ ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้น ถามว่ามันจะชัดเจนได้อย่างไร เดี๋ยวเราจะรู้ได้เอง ขอแค่อย่างเดียวครับ คือตั้งใจจะดีทุกวัน แล้วไปต่อเอง พูดง่ายๆแล้วกันนะครับ การที่คนเราเนี่ยไม่ได้นึก โอ้ไม่ได้นึกนี่ไม่ต้องนับเลย แต่นึกอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นข้อเสียนะ นึกอย่างเดียวนี่จะสร้างนิสัย ของการนึก แล้ว เราไม่ได้ไปทำอ่ะ แต่การที่นึกให้ดีแล้วไปทำให้ดี อย่างเรานึกตอนเช้าเนี่ย เออ เราอยากดีนะ เฮ้ย ทำยังไงถึงจะดีขึ้น อ๋อ เราต้องตั้งใจเรียนนะ เราจะได้สอบได้ อะ เราต้องออกกำลังกายให้ดีนะ ร่างกายจิตใจจะได้ดี อะ นี่คือขั้นต้น นึกแล้วทำ เดี๋ยวคำตอบที่ชัดเจนของชีวิต สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่ใจเราโน้มเอียงไปอ่ะ เราก็จะรู้ได้อย่างชัดเจน มีนะครับคนที่มาทำงาน แต่ไม่ถูกกับจริต ไม่ถูกกับความชอบ แล้ว ทำให้ไม่มีรอยยิ้ม โอเคไหมครับ ขั้นที่หนึ่ง ไปลองดูนะครับ ยิ่งพลังตั้งใจจะดีแรงเท่าไหร่ มันก็จะปรากฏชัด หลายคนอาจจะว่า เอ้ย อัดวิดีโอเป็นขั้นๆอย่างเงี้ย มันเหมือนกับ มันทำไม่ได้หรอก แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย รายละเอียด มีมากมายในในสังคม มีมากมายที่ท่านจะระบุอย่างชัดเจนมาด้วยตนเอง และมีมากมายในวิดีโอหมายเลข ห้าร้อยหกสิบเก้า ห้าร้อยหกสิบแปด ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไล่ย้อนกลับไปนะครับ อยากให้ไปดู อ่ะ ต่อไปครับ ไม่ต้องบอกให้หยุดเนาะ ขั้นที่สอง ขั้นที่สองก็คือ ฝึกกำหนดให้ดี โอ้โห ฝึกกำหนดให้ดีคืออะไร ก็คืออย่างผมเนี่ยดีไม่ได้หรอก คือคือเมื่อเช้าเนี่ย ผมตื่นมาปุ๊บ ผมก็คิดว่าเออ จะหยิบสมาร์ทโฟนมาดู หรือจะเล่นเกมที่ save ค้างไว้เมื่อคืนอะไรประมาณเนี้ย แต่ผมหยุดก่อน แล้วผมก็ถามว่า เออ เราเราจะ คือคือคือระหว่างที่ที่รอว่าจะไปทำงานน่ะ มีมีรถมาอะไรประมาณนี้นะครับ ระหว่างรอรถเราจะเล่นหรือเปล่า แต่ผมหยุด แล้วมองว่า เฮ้ย เราจะเลือกอะไรดี ก็คือฝึกเลือกกำหนดให้ดี ให้ดียิ่งยิ่งขึ้น มันคืออะไร เราจะไปเจอด้วยตนเองแน่นอนครับ มันจะอึดอัด ไอ้ข้อนี้แหละโคตรยากเลย คือคือเราจะแพ้ใจตนเอง แต่ยิ่งคนที่ฝึกเอาชนะใจตนเองได้มากเท่าไหร่ เราจะมีพลังของการเขาเรียกว่า กำกับตัวเองได้ ควบคุมตนเองได้ มันเป็นพลังที่ก่อตัวขึ้นมา แล้วก็เราจะจะเคยนะครับ กับการคิดคิดจดเสร็จจดออกมา แล้วไปวางแผน แล้วไปทำมัน ลองดูนะครับ ลองดู ไอ้ตรงนี้เนี่ย มันคือการที่เรากำหนด <laughs> ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไร อ๋อ จริงๆแล้วมีสติในลมหายใจได้ ฝึกใจเย็นๆให้นิ่งให้ลึกเข้าไว้ได้ อ๋อ ตอนนี้กำหนดการหยุด เฮ้ย เราไม่ต้องดิ้นไปกับเรื่องนั้น กับบางเรื่องเราไม่ต้องตอบทุกเรื่อง เราไม่ต้องคุยทุกเรื่อง บางครั้งการที่เราเงียบเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่า โอเคไหมครับ นั่นแหละก็คือสิ่งที่เราจะต้อง ต้องไปลองดู ฝึกกำหนด แต่ที่เจ๋งกว่าการฝึกกำหนดให้ดี เลือกกำหนดให้ดีเนี่ย ก็คือการที่เราเคยชินกับการฝึกมาร่วมกำหนดให้ดี ลองดูนะครับ โอ้โห ถ้าได้ทีมที่มาร่วมกำหนดคุ้นเคยเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ทั้งการตั้งใจจะดี ทั้งการเลือก ทั้งการที่เราหยุดก่อน ทั้งการที่เราฉลาดวินิจฉัย แล้วการที่เรากำหนดแล้วไปทำจนเคย เคยไปทำ เคยเริ่มนะครับ เคยทำได้ดียิ่งขึ้น เคยทำได้แบบ โอ้โห บรรลุผลแล้วก็ต่อยอดไปอีกนะครับ ดื่มด่ำลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับตัวเลือกนะครับ มันเหมือนกับวิทยาการเครื่องมือที่ทุกวันนี้เนี่ย พัฒนาไปอย่างมาก นี่คือขั้นที่สอง ถ้าไม่เคยฝึกกำหนดไม่ได้นะครับ อ่ะ ต่อไปครับ ขั้นที่สาม ขั้นที่สามเนี่ย ให้ผมเรียกสั้นๆหน่อยเนาะ ก็คือสถานีดีได้จริง ดีได้ง่าย คือหลังจากที่เราผ่าน ต้องเป็นคนที่ผ่านมาแล้วนะ มีพลังของการตั้งใจจะดีทุกวัน คือ คือตื่นมาปุ๊บเนี่ย ไม่ใช่แค่ตื่นเฉยๆ แต่ตั้งใจแล้ว เออ เราจะเป็นคนดีนะ เราจะทำดีนะ เฮ้ย ทำดีไง ตั้งใจเรียนนะ โอ้ ฉันรู้ละ ฉันจะเป็นคุณหมอ อ่า อะไรประมาณนั้นนะครับ ไปผ่านมาแล้ว ไม่ได้บอกว่าต้องไปเป็นหมอนะ คือเราจะรู้ชัดเจนว่าเราจะทำอะไร เราจะเป็นอะไร นั่นคือปลายทางของขั้นที่หนึ่ง ส่วนขั้นที่สองนี่ก็คือโอ้โห ความเชี่ยวชาญในการกำหนด คนไม่เคยลองก็จะไม่รู้ อย่างจับจับผมไปเนี่ยตอนเนี้ย ไปยิงธนูเนี่ยผมยิงไม่แม่นนะ แต่คนที่ฝึกมาเป็นอย่างดี นะครับ เช่นเดียวกันคนที่ฝึกเลือกฝึกกำหนด ฝึกวินิจฉัยมาเป็นอย่างดีเนี่ยโอ้โห อยากร่วมทีมนะครับ จากนั้นครับ ทีมของเราเนี่ย ความชัดเจนครับ การที่เราตั้งสถานีขึ้นมา สถานีดีได้จริง ดีได้ง่าย มันคืองานเป็นงานเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่น ยกระดับเป็นยกระดับ มันคือการที่เรารู้ว่าเฮ้ย เราต้องฟูมฟักการคุยกันให้รู้เรื่องก่อน แต่ละคนเนี่ยไปเคลียร์คลิกขันกับตนเองมาแล้ว ไปเคยหายใจแล้วมีความสุขมาแล้ว ไปเคยรักรู้สึกดีมาแล้ว สถานีที่เราจะทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานเป็นงานเรียนเป็นเรียนเล่นเป็นเล่นยกระดับเป็นยกระดับเนี่ยเราออกแบบได้ เล่นอย่างมีความสุข แต่จริงๆแล้วเนี่ยในการทดลองที่จะสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ย มันคือ การฉลาดสงสัย สมมุติฐานการ การตั้งคำถามการทดลอง แต่แน่นอนเคยได้ยินคำว่าอุตสาหกรรมไหมครับ มันมีความอุตสาหะเข้ามาด้วย เคยมีคำขวัญที่บอกว่า ไอ้เขาเรียกว่าผลดีของการทำงานหนัก hard working นะครับ deep working ก็คือการวิจัยเชิงลึก การลงลึกในรายละเอียด ซึ่งทั้งหมดเนี่ย มันจะอยู่ในสถานี อารมณ์มันเหมือนกับ การที่เราเตะฟุตบอลคนเดียว กับการที่เตะฟุตบอลกับคนที่ถูกใจจนมันพัฒนาไป มันเหมือนกับการที่เราอยู่ในทีมฟุตบอลที่มีสปิริตสูงๆ สปิริตทั้งนักเตะ สปิริตทั้งทีมงาน สตาฟ สปิริตทั้งกองเชียร์ ทุกท่านครับ มันก้าวไปได้ สถานีดีได้จริงดีได้ง่าย แบบเป็นมืออาชีพ นั่นแหละครับ จะเป็นเนื้อนาบุญ ผมฝันถึงการที่จะเริ่มต้น มีลักษณะแบบนั้นเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา พวกเราจะสามารถนะครับ สร้างเครื่องมือกลไกสร้างวิทยาการมารองรับคนที่สนใจ คนที่เต็มใจ จะมาเข้าสู่วิถีพัฒนาชะตา ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย ผมไม่รู้ ผมก็แค่แค่คิดได้วันนี้ หลังจากทำงานมา แล้วรู้สึกว่า เออ มันเป็นขั้นตอนที่ชัดเจน ขอแค่เราครับ ลองสักตั้งหนึ่ง ไม่ต้องเชื่อผม นะครับ แต่ ทำแล้วเราจะรู้ เขาไม่รู้มาก่อนหรอกว่าคนอพยพจะกลายเป็นเจ้าสัวได้ขนาดนั้น เด็กชายเดวิดเบคแฮมจะกลายเป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียงขนาดนั้น ไม่มีใครรู้มาก่อน การที่ เราให้ข่าวสามขั้นนี้ไป ลองง่ายๆแค่สามขั้น เราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง นะครับ แต่ มันไม่ได้ เสียอะไรมากมาย มันเหมือนกับการที่เราตื่นเช้ามา แล้วเรารู้สึกว่า เออ เราจะเป็นคนดี เราจะทำดีเพื่อสังคมเพื่อตนเอง แค่นั้นน่ะ คิดแค่นั้น แค่นั้นเดี๋ยวมันจะงอกงามไปตามลำดับ การที่เราแค่มาฝึกกำหนด ไม่ได้บอกว่าทุกวันทุกคนจะต้องมากำหนด ไม่ใช่นะครับ แค่ตอนนี้ห้วงนี้เราจะกำหนดร่วมกันเนี่ย มาทำส้มตำกินร่วมกัน มาทำสบู่ร่วมกัน มาทำความสะอาดร่วมกัน สถานีคืออะไรครับ คือความชัดเจน พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยตั้งเป็นช็อป ตั้งเป็นพื้นที่แล้วเป็นสถานีวิจัยในการพัฒนาแล้ว เดี๋ยวมันจะก้าวหน้างอกงามไปเอง ซึ่งทั้งหมดเนี่ย ขอให้ภูมิใจในการเติมแต่งให้ดีแบบที่ท่านต้องการ